สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะเป็นสาธิตวิธีการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ TTHotel ครับผมนะครับแล้วก็ทำการสอน register นะครับผมอันดับแรกก็ทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เปิด Google ขึ้นมานะครับแล้วก็ search นะครับคำว่า TTHotel ครับ เสร็จแล้วก็ลิงก์แรกเลยครับผมTTHotel ครับผมก็กดไปได้เลยครับ ต่อมาครับก็ทำการกดลิงก์ที่เขียนว่าดาวน์โหลดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับจะมีอยู่ 2 แบบนะครับเป็น for staff นะครับกับเป็น for guest ครับผม for staff ครับก็สำหรับเอาไว้ติดตั้งใน PC นะครับผมส่วน for guest นะครับก็สำหรับลูกค้าครับที่โหลดแอปพลิเคชันนะครับผมเพื่อทำการปลดล็อกผ่านเจ้าตัวบลูทูธนะครับผมอันนี้เราจะมาติดตั้งสำหรับ for staff ครับในการสร้างโรงแรมครับผมก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเราก็ทำการนะครับเปิดโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะครับผมเวลาติดตั้งนะครับก็คลิกซ้ายคลิกขวานะครับเลือก Run as an administrator ตัวนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็รอสักครู่ครับผม จะมี ให้เราติดตั้งขึ้นมานะครับเราสามารถเลือก location นะครับในการติดตั้งโปรแกรมได้ครับว่าจะติดตั้งที่ location ไหนนะครับอันนี้ผมขอเลือกเป็น default เลยแล้วกันนะครับผมก็กด next ไปเลยครับ ครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมมันจะขึ้นมาให้เราติดตั้ง driver นะครับสำหรับเจ้าตัวออกคีย์การ์ดนะครับเรากด next ไปเลยครับแล้วก็ I accept ไปนะครับแล้วก็ next ไปเลยครับ แล้วก็ finish ครับ แล้วก็รันโปรแกรมขึ้นมาได้เลยนะครับผมก็กด finish ไปเลยครับ สำหรับนะครับที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับมาเราจะมีไอคอนนะครับผม TTHotel โผล่ขึ้นมาที่เจ้าตัว desktop ของคอมพิวเตอร์นะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวนี้นะครับเราก็จะสร้างโรงแรมครับกด Create a Hotel ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการนะครับตั้งชื่อโรงแรมของเรานะครับผม ผมตั้งเป็น Great Lock Hotel นะครับ แล้วก็เลือกประเทศครับผมแล้วก็ ที่สถานที่นะครับของติดตั้ง hotel นะครับผมตัวนี้ คร่าวๆนะครับส่วน Lock Supply Code ตัวนี้นะครับผมก็ทำการนะครับขอ Lock Supply จากทางบริษัทผมไปนะครับบริษัทผมก็จะให้โค้ดไปนะครับตัวนี้นะครับต่อมา Admin Name นะครับผมก็คือชื่อนะครับผม ของแอดมินนะครับในการบริหารจัดการนะครับผมแล้วก็มาลงทะเบียนครับว่าเราจะลงทะเบียน Account เป็นอีเมลหรือว่าเป็นเบอร์โทรมือถือนะครับผมในนี้ผมขอเลือกลงทะเบียนเป็นอีเมลนะครับผมนะครับแล้วผมก็ป้อนอีเมลเข้าไปได้เลยครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้ง password ขึ้นมาให้เรียบร้อยเลยครับผม ครับ เสร็จแล้วนะครับก็กด verify โค้ดตรงนี้นะครับก็กด get code ครับ แล้วก็เลื่อนรูป picture นะครับให้ตรงตาม ดีไซน์เลยนะครับ เมื่อทำการ get code เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็ไปเปิดอีเมลของเราขึ้นมานะครับผมในส่วนนี้นะครับในการลงทะเบียนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการไปเปิดอีเมลนะครับผมในส่วนของเรานะครับว่าเขาส่งโค้ดอะไรมานะครับผม ในส่วนนี้ผม stop ไปก่อนนะครับ โอเคครับเมื่อได้โค้ดมาเสร็จแล้วนะครับในอีเมลผมก็ทำการลงทะเบียนครับ verify next ไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการนะครับเลือกเวลาเช็คเอาท์ครับของโรงแรมเราครับผมอันนี้ผมก็ใส่นะครับเป็นเวลาตอนเที่ยงตรงครับต่อมาสกุลเงินครับผมของโรงแรมเราจะใช้เป็นสกุลเงินเป็น rate อะไรนะครับผมก็จะเลือกเป็น rate บาทนะครับผม ของไทยเรานะครับPrivacy Override นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับทางโครงการครับว่าจะใช้ในส่วนของตัว Privacy Override หรือเปล่านะครับผมในส่วนนี้กด yes ไปนะครับแล้วก็กด Create ขึ้นมาครับผม นะครับพอสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับมันจะบอกว่าในส่วนนี้นะครับมันจะให้ฟรีในส่วนของตัว message นะครับกับอีเมลครับอยู่ที่ 20 ข้อความนะครับถ้าเกิดท่านใดนะครับก็ต้องการสั่งซื้อเพิ่มก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้เลยครับอันนี้ผมไม่ใช้นะครับเพราะว่าผมจะใช้เป็นในการออกคีย์การ์ดให้กับลูกค้าซะมากกว่านะครับ ครับก็จบแล้วครับคลิปในการนะครับโหลดTTHotel นะครับผมแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ install ครับผม